สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับจะพาไปเก็บชุดเอ่อ Battle Mage นะครับ ก็เริ่มต้นกันที่จุดวาร์ป สะพานใหญ่ข้ามป่าเลยครับ ออยู่บริเวณ ที่ราบสูงอัลตัสนะครับ เรามาถึงปุ๊บเราก็เข้าวาร์ปไปได้เลยนะครับ อพอมาถึงตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชม ดูทางด้านตรงที่ผม mark ไว้นะ มันจะอยู่ข้างบนวาร์ปนิดเดียวครับ ที่เราวาร์ปมานิดเดียวครับ อ่าจะเจอกับ ตัว ตัว monster นะครับ Battle Mage อ่า ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ นี่เจอละ อ่า หาเจอง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าผู้เล่นใหม่มานี่จะเก่งพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปจัดการเขาได้จากด้านหลังนะ อืมมันจะได้ง่ายหน่อยนะครับ อ้าวอันนี้เหมือนเหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วนะเออ เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วเดี๋ยวเราลงบัฟสักนิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเราลงไปจัดการเขากันครับ อืม เสียงจะยังไม่ค่อยมีนะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เออเพิ่งหายไข้มาหมาดๆเลยแต่ก็อยากจะมาลงคลิปสักนิดหนึ่งนะครับอ่านี่นี่แน่อืมนี่แน่อืม อ่าไปไวกว่าที่คิดนะครับอ่าทีนี้เราจะได้ชุด Battle Mage มาแล้วนะครับ ข้อดีก็คือจะเพิ่ม status เพิ่ม strength เพิ่ม strength นะครับ เพิ่ม strength กับเพิ่ม Int นะอืม สำหรับหมวกนะครับ หมวกจะเพิ่ม strength กับ Int นะครับผม อ่าทีนี้เราไปดู Move Set นะครับ กับการใส่เต็มฟอร์มนะครับ ก็สวยงามใช้ย่อยครับ พูดถึง มันก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับคุณผู้ชม เออผมแนะนำเลย เพราะว่ามันหนึ่งก็คือหาไม่ยากนะครับ ข้อสองก็คือมี status ที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับอ่าอันนี้ใช้กับดาบสาย Int นะครับอ่า ก็มี moveset ตามนี้ครับประมาณนี้ น่าใช้เลยทีเดียวครับ ส่วนใครที่รอคลิป quest นะครับ เดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงนะ พอดีผม เป็นไข้หนักเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่านะฮะ ยังไงฝากผู้ชม อดทนอีกสักนิดนึงนะครับ พอดีผม ไม่สบายหนักเลย อ ตอนนี้ก็ค่อยๆยังชั่วขึ้นแล้วครับ ก็เลยมาพยายามลองทำคลิปดูนะครับ อัดเสียงให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ